ลูกชายกับลูกสาวครั้งสุดท้ายนะครับ นี่ครับ ลูกชาย ลูกชายไปแล้วนะครับ ไปอยู่กับคนอื่นแล้วนะ อ่า ลูกสาวก็อันนี้นะ ลูกสาวก็อยู่ในกล่องนะ อืม ลูกสาวก็ ไปอยู่กับคนอื่น ด้วยกันนะ มันจะได้ไม่เหงานะ ลูกเอ้ย หืมเดี๋ยวเปิดกล่องครับ ให้ดูว่า ไปทั้งคู่เลยนะ ลูกชายกับลูกสาวเนี่ย ลูกชายก็หล่อมากเลยนะคารมดีด้วยนะเออ ลูกชาย เลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนนะ เชื่องทั้งคู่เลย แต่ตัวแต่ลูกชายนี่จะไม่ค่อยให้จับ จะชอบบินหนี ชอบบินแกล้งนะ แต่ถ้าเกิดตัวเมียนี่จะโอ้ยชอบมาเกาะจับง่าย รู้ภาษานะ ก็ต้องไปอยู่กับคนอื่นแล้วนะ โอเคนะลูก ออกลูกดกๆนะ ถ้าเกิดหนีออกจากเขามาอยู่ไม่ได้ก็จำทางกลับบ้านมาให้ได้นะ <laughs> บินกลับมาหาพ่อได้นะ โอเคนะ ลูกชายสุดหล่อเอ้ย หล่อนะครับเนี่ย ดูดิ สีดุมากเลย นี่ครับ ก็ ลูกสาวก็สีมุกนะ สีเหลืองมุกนะ นี่นี่ลูกชายลูกสาว นี่ลูกชายก็อันนี้นะนี่ลูกสาวอ่ะผิวปากอะโอเค พ่อถ่ายคลิปเองไว้ครั้งสุดท้ายลูกเอ้ย ไปอยู่กับคนอื่นแล้วนะ นี่ลูกสาวนะ ลูกสาวพ่อน่ารักสุดเลยหืมพ่อก็รักหนูนั่นแหละ แต่ว่าไปอยู่กับคนอื่นเขาอาจจะเลี้ยงดีหรือเลี้ยงไม่ดีฮะ ค่อยว่ากันฮะ ยุคโควิดนะ ถูกๆครับ เพราะคู่พ่อแม่พันธุ์นะเนี่ย ตัวเมียก็อายุสองปีสามปีนะสองปีกว่าสามปีนะในปล่อยไปในราคาเท่าไหร่ ตัวละพันห้า สองตัวสามพันนะ ต่อได้อีกนะ โอเค ก็ปล่อยไปแล้วเรียบร้อยนะ จับมือเรียบร้อย คนก็จะเอาเยอะนะ แต่ทีนี้ อันนี้เอาไปส่งแล้วนะ อยู่ใกล้ๆนะ ไกลๆก็แคนเซิลเขาไปก่อนนะ อืม คิดถึงนะ ไม่อยากไม่อยากอันเนี้ยครับ แต่ว่าเราโพสต์ไปแล้วนะ เขามาปิดเราก็ต้องให้เขาไปนะ ตอนแรกก็ภาวนานะว่าอย่าอย่ามาปิดเอ้ยขาดเถอะไม่ต้องมาเอาอะผมจะพิมพ์ปิดเองอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็โทรมาคุยอะไรนี้ก็ เออเราโพสต์ไปแล้วนะ เผื่อเขาเลี้ยงดีกว่าเราอะแต่ผมก็เลี้ยงปล่อยเล่นในห้องนกเชื่องนะ เชื่องนะดูดิหืมคารมดีด้วย อืม